ครับ สวัสดีครับเพื่อนสมาชิก วันนี้ก็มีพัสดุจาก ยู เอส นะครับ อันนี้จะเป็นสายสะพายปืนนะครับ ยี่ห้อ ยู เอส นะครับ ชั้นนำแบรนด์ชั้นนำใน ยู เอส นะครับ อันนี้เป็นมือสองครับ มือสองคุณภาพดีนะครับ เอามาแกะพร้อมกันเลยนะครับเนี่ย ขายไม่แพงครับ ใครอยากได้ชิ้นไหนก็เดี๋ยวลง ลงรูปหรือว่า ลูกค้าถ้าอยากได้ภาพ เส้นไหนก็เดี๋ยวถ่ายถ่ายภาพนิ่งให้ดูนะครับ มีมาหกเส้นนะครับ นี่สภาพดีเลยใหม่มากเลย ใหม่กริบเลยนะครับเนี่ย อ๋อเส้นนี้ เส้นนี้นะครับ อันนี้ของแบรนด์อะไรเอ่ย มีบัตเลอร์ชีค อันนี้ของ อะไรเอเลนป่ะ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งเดี๋ยวขอสำรวจกันนะครับ มีแบรนด์บอกอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวนะครับ Outdoor นะครับ Outdoor Connection นะครับอันนี้ มีอันนี้มีหูกวินมาให้ด้วยน็อตร้อยหูกวินนะครับเนี่ย ทุกเส้นนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ ค่าส่ง ห้าสิบ บาทนะครับ อันนี้มีหูกวินสำหรับร้อยหูกวินมาให้นะครับเนี่ย Outdoor Connection นะครับ แบรนด์ ยู เอส นะครับ เป็นแบรนด์ ยู เอส แท้นะครับ คุณภาพดีเลยใหม่มากเลยครับ นี่ นะครับ แล้วก็ สายสะพาย อันนี้ช่วยกระจายน้ำหนักนะครับ อันนี้ เวลาสะพายจะได้ไม่ไม่เจ็บไหล่นะครับ อันนี้ช่วยช่วยลด ลดแรงกดนะครับ ลดแรงกด ลงที่ไหล่ของเรานะครับ ทำให้เราไม่ไม่ ไม่ล้าไม่ปวดไหล่นะครับ หนึ่งเส้นนะครับ มีอย่างละเส้นนะครับ มีอย่างละชิ้นนะครับ นี่สำหรับล็อกหูกวินนะครับ สภาพดีเลยนี่กระจายน้ำหนักดีมากนี่เป็นยาง ยางหนาเลยนะครับ ใครสนใจก็จับจองไว้นะครับ เส้นนี้ นี่ อันนี้วางไว้บนไหล่เรา เนี่ยลดช่วยกระจายแรง กระจายน้ำหนักนะฮะ ให้เราไม่ปวดไหล่ไม่ปวดไหล่ไม่ปวด ไม่ปวดหัวไหล่อ่ะ อันนี้ก็อีกเส้นหนึ่ง อันนี้ของ Butler Cheek นะครับ อ่า มี มีตัวร้อยหัววินมาให้ด้วยนะครับเนี่ย สภาพดีมีใส่กระสุนได้สองนัดนะครับ นี่ใหม่กิฟเลย สภาพดีมากเลยฮะ ใหม่มากเลยฮะ แต่ข้างล่างมีไหมข้างล่างก็มีนะครับนี่ที่ร้อยหูกวิน นะ ราคาเดียวกันหมดเลยนะครับ อ่าอันนี้เป็น ของ ออเรนนะครับออเรนอันนี้สำหรับใส่ กระสุนนะครับเข็มขัดใส่กระสุน คาดเอว ได้กี่นัดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบนัดนะครับ สภาพดีมากนะครับ สินค้าลิขสิทธิ์แท้นะครับ นี่น่าจะเป็นพวก สองของสามนะเนี่ย สกูลไรเฟิลได้อยู่นะครับ ลูกใหญ่อยู่ สกูลไรเฟิลนะ อ่านี่ก็มี ออเรนอีกนะครับนี่ออเรน ออเรน อันนี้ จะใส่ ใส่กระสุนได้ เป็นลูกซองครับใส่ได้สี่ลูกนะครับ อันนี้จะไม่มี ไม่มีตัว อ่า อันนี้มันน่าจะร้อยร้อยเข้าหูกระบินหูกระบิน แกะแล้วก็ร้อยเข้ากับหูกระบินนะครับอันนี้ ร้อยเข้าหูกระบินเอา อ่ะดูเนี่ยเป็นลาย ลายกาโม่นะครับเนี่ย สภาพดีนะครับ อ่านี่มาเหมือนเดิมยี่ห้อไอเรนมีสองเส้นนะครับ ลายเดียวกันเลย รุ่นเดียวกันเลยนะฮะนี่ ภาพใหม่มากเลย แบรนด์ ยู เอส แท้นะครับอันนี้ไม่ต้องกลัวนะครับนี่ อ่านี่ก็ เป็นยี่ห้อ Outdoor Outdoor Connection นะครับอันนี้ อ่ามี อันนี้มัน น็อตน็อตร้อยเดี๋ยวน็อตร้อยน่าจะหายไปอันนี้ น็อตร้อยล็อกหูกวิน นี่น็อตตัวนี้หาย อ่ะเดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งดีกว่า